ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนำคลิปวิดีโอนะครับจาก YouTube นะครับมาลงใน Powerpoint นะครับเพื่อประกอบการนำเสนอนั่นเองนะครับนะครับก่อนรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ นะครับเราเปิด Powerpoint ขึ้นมาเลยนะครับสมมุติว่าผมต้องการให้ วิดีโอที่ผมจะลิงก์เข้ามาเนี่ยอยู่ในเฟรมนี้นะครับ ผมก็ต้องเข้าไปที่คำว่าแทรกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่คำว่าวิดีโอนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นเลือกไปที่คำว่า วิดีโอแบบออนไลน์นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับจะขึ้นหน้าต่างโต้ตอบขึ้นมานะครับให้ใส่ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอออนไลน์นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเข้า YouTube กันเลยนะครับ ไปหาวิดีโอที่เราต้องการมาเลยนะครับสมมุติว่าผมต้องการนำวิดีโอนี้นะครับมาใส่นะฮะ ให้เราไปที่คำว่าแชร์ด้านล่างวิดีโอเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นคำว่าฝังนะฮะ จะเห็นคำว่าฝังนะครับ ให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นก็จะขึ้นโค้ดของวิดีโอขึ้นมานะครับข้างๆนี้นะครับให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ อ่าเมื่อเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับปรากฏว่าจะคลุมดำ ตรงโค้ดทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นให้เรากดคำว่าคัดลอกนะครับ เราจะนำโค้ดตรงนี้นะครับไปใส่ช่องที่โต้ตอบขึ้นมานั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาโค้ดตรงนี้นะครับ มาวางใส่ช่องว่างนี้นะครับให้เรากด คอนโทรล วี ครับ จากนั้นกดคำว่าแทรกเลยครับ รอสักครู่นะครับ นะครับ ก็จะลิงก์เข้ามาเรียบร้อยนะครับจะสังเกตว่าวิดีโอที่เราต้องการนั้น ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จัดตำแหน่งได้เลยนะครับ นะครับอ่านี่ก็คือวิดีโอที่เราลิงก์เข้ามานะครับอ่าเรามาลองดูว่าเมื่อเข้ามาแล้วสามารถใช้งานได้หรือไม่เรากด play ดูครับ นะฮะ อ่า ใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับ นะครับ โอเคครับนี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ